ผิดปกติปะ เราคิดว่ามันมีผิดปกติอย่างหนึ่ง ก็มองไม่ออก นิ้วก้อยเราหายอ่ะ มันตกอยู่ไหนวะ ตืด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  เนียนปะ เฮ้อ ทุกคนนิ้วก้อยเราหาย โคตรเนียนว่ะ โคตรเจ็บเลยเจ็บ หนึ่ง อันนี้ไม่รวมเด้อ แวงพิมพ์เอา ว้ายน้องตก อีอีอีแตกเลย ทุกคน ต้อง ปิดพัดลม เอาผ้าคลุม แล้วก็เดินไปกันเลย กระเป๋าหนูอะ
เห็นอยู่หลายๆอยู่ว่า
กระเป๋าหนูอะ
ปริญญาซุมื้อมันเป็นจั่งใด
กระเป๋าหนู
กระเป๋าอะไร
กระเป๋านักเรียน
กระเป๋าเรียนก็อยู่ที่เดิมข้างนอก
เอาไปเอามาเลย
เอ้า
หนูจะเอาสีใส่ กระเป๋านักเรียน บุยบุย เฮ้ย ปิด